ตอนที่สองร้อยสามสิบ สัตว์อสูรระดับห้าคำเชิญของเจ้าเมืองเวกนั้นเป็นสิ่งที่เจี้ยนเฉินปฏิเสธไม่ได้ นอกจากนี้เขายังมีบางสิ่งที่สำคัญที่เจ้าเมืองหยุนหลีสามารถช่วยเหลือได้ ผู้บัญชาการเต้าหลีโปรดรอให้ข้าสสางเรื่องที่นี่ให้เสร็จก่อน ข้าจะรบไปทันที เจี้ยนเฉินประสานมือตอบตอนนี้เขาไม่ได้จัดแจงตำแหน่งและภารกิจให้กับสมาชิกเลย และถ้าเขาไม่ดูแลเรื่องนี้คนจำนวนมากจะไม่พอใจซึ่งมันเป็นสิ่งที่เจี้ยนเฉินต้องการหลีกเลี่ยง ไม่เป็นไรข้ามาส่งคำเชิญตามหน้าที่หมดธุระของข้าแล้วข้าขอตัวกลับก่อน ผู้บัญชาการเต้าหลีมองหน้าเจี้ยนเฉินอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะดูคนที่อยู่ข้างหลังเขา จากนั้นเขาก็เดินออกไปจากสมาคมทหารรับจ้างโดยไม่พูดอะไรอีก หลังจากที่ผู้บัญชาการเต้าหลีจากไป เจี้ยนเฉินก็ออกจากสมาคมทหารรับจ้างด้วยเช่นกัน เนื่องจากสมาคมทหารรับจ้างมักมีคนจำนวนมากเข้ามาในอาคารในเวลาเดียวกันมันจึงไม่แปลกที่จะเห็นคน ยี่สิบ หรือ สามสิบ คนในเวลาเดียวกัน ดังนั้นเมื่อเจี้ยนเฉินเดินออกไปพร้อมกลุ่มคน สี่สิบ คน มันก็ไม่ได้ดึงดูดความสนใจใดๆ โคเออร์ ขณะที่พวกเขาเดินไปเจี้ยนเฉินก็เรียกชื่อของชายผู้หนึ่ง หัวหน้าท่านะมีอะไรจะสั่งหรือ โคเออร์ที่มีอายุ หกสิบ ปีตอบอย่างรีบเร่งหลังจากเห็นความแข็งแกร่งของเจี้ยนเฉิน เขาก็ทำตัวสุภาพตลอดเวลา หลังจากสิบปีที่โคเออร์เป็นทหารรับจ้างธรรมดาในช่วงเริ่มแรกจนกลายหัวหน้า เขาก็มีประสบการณ์หลายอย่างดังนั้นเขาจึงรู้ว่าถ้ามีผู้อุปถัมภ์ที่มีอำนาจ พวกเขาจะแข็งแกร่งกว่าทุกกลุ่ม นอกจากนี้หากผู้สนับสนุนรายนี้แข็งแกร่งพอ เขาก็จะแข็งแกร่งขึ้นเช่นกันและจะไม่มีใครกล้าทำให้เขาขุ่นเคืองใจ ในขณะที่เจี้ยนเฉินอายุประมาณ ยี่สิบ ปีเขาก็มีความแข็งแกร่งในระดับสูงเช่นนี้แล้วบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงนี้เพียงอย่างเดียว โคเออร์จึงสันนิษฐานว่าเจี้ยนเฉินมีผู้หนุนหลังที่ทรงอำนาจ แม้ว่าเขาจะไม่มีผู้หนุนหลังและเป็นเพียงอัจฉริยะในการบ่มเพาะ โคเออร์ก็เต็มใจที่จะติดตามเขาด้วยวิธีการนั้น แม้แต่ผู้อาวุโสเวสก็มีข้อสรุปที่คล้ายกัน ดังนั้นผู้อาวุโสทั้งสองคนนี้ก็พร้อมที่จะติดตามเจี้ยนเฉิน เพราะถ้าเขายังคงเดินไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จไม่ช้าก็เร็วพวกเขาก็จะยืนอยู่บนจุดสูงสุดของทวีปเช่นกัน ช่วงเวลานี้ยังเป็นโอกาสของพวกเขาที่จะไปถึงจุดสูงสุดในอนาคตได้อย่างแม่นยำ หากพวกเขารอจนกระทั่งชื่อของเจี้ยนเฉินยืนอยู่ด้านบนสุดของทวีป มันคงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะติดตามเขาแม้ว่าพวกเขาจะต้องการก็ตาม ทำไมไม่พาทุกคนไปยังตระกูลโคเพื่อรออยู่ที่นั่นสักครู่ ในขณะที่ข้าไปที่จวนของเจ้าเมืองเราจะจัดการเรื่องต่างๆทีหลัง เจี้ยนเฉินกล่าว ได้ขอรับหัวหน้า โคเออร์ตอบด้วยความเคารพ เวสเจ้ากลับไปที่ตระกูลของเจ้าก่อน ในอนาคตเจ้าและโคเออร์ควรมุ่งเน้นไปที่ธุรกิจการค้าและทำงานร่วมกันเพื่อให้สามารถควบคุมธุรกิจทั้งหมดของเมืองเวกได้ ไม่ต้องกังวลหัวหน้าตระกูลโคและตระกูลดอรวมกันอาจอ่อนแอกว่าตระกูลเทียนซ่งแต่ตอนนี้ตระกูลโจและตระกูลเทียนซ่งถูกทำลายอำนาจทางการเมืองของพวกเขาก็หายไปหมดเราสามารถคว้าโอกาสนี้และต่อสู้เพื่ออำนาจที่พวกเขาทิ้งไว้และค่อยๆควบคุมเมืองเวกอย่างไรก็ตามในช่วงเวลานี้เราจะต้องมีอิทธิพลหนุนหลังเช่นกันเนื่องจากหลายกลุ่มที่ทรงพลังคงไม่ถูกรังแกง่ายๆในกรณีที่พวกเขารวมพลังกันแล้วตระกูลโคและตระกูลดอของเราจะไม่อาจเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเขาเวสกล่าว เจี้ยนเฉินพยักหน้ายอมรับก่อนที่จะพูดว่าเราไม่ต้องกังวลกับเรื่องนี้มากเกินไปตอนนี้เมืองเวกกำลังใกล้จะถูกสัตว์อสูรบุกเมื่อมันจบลงเราค่อยมาคุยกันอีกที หลังจากให้คำแนะนำกับสมาชิกทหารรับจ้างอัคนีเจี้ยนเฉินก็รีบออกเดินทางไปจวนเจ้าเมืองทันที หลังจากเจี้ยนเฉินมาถึงจวนเจ้าเมืองทหารยามที่เฝ้าประตูกั้นเส้นทางของเขาก่อนที่จะถามอย่างสุภาพว่าท่านใช่ท่านเจี้ยนเฉินหรือไม่ อัญญประกาศคู่ถูกต้องข้าเองเจี้ยนเฉินสบตาทหารยามอย่างสงบท่านเจี้ยนเฉินโปรดรอสักครู่ข้าจะไปแจ้งท่านเจ้าเมืองทันทีหลังจากยืนยันตัวตนทหารยามก็รีบวิ่งเข้าไปในจวน เมื่อเห็นชายคนนั้นหายเข้าไปในจวนเจี้ยนเฉินก็ไม่ได้รีบเร่งอะไรเขาเริ่มรอที่ประตูแทนไม่นานนักหยุนหลีที่แต่งตัวเรียบหรูก็เดินออกมาจากข้างใน อ้าวน้องเจี้ยนเฉินทำไมเจ้าถึงไปยืนอยู่นอกประตูล่ะ ทหารยามของข้าช่างโง่เง่าเสียจริงเข้ามานั่งข้างในสิหยุนหลีมีรอยยิ้มที่จริงใจบนใบหน้าของเขาขณะที่เขาเชิญชวนเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินยิ้มตอบและติดตามหยุนหลีเข้าไปในห้องรับแขกซึ่งพวกเขาเริ่มพูดคุยกัน ภายในห้องที่เงียบสงบหยุนหลีและเจี้ยนเฉินกำลังจะนั่งลงเจี้ยนเฉินก็ถามขึ้นมาว่าท่านเจ้าเมืองมีอะไรต้องการพูดคุยกับข้าหรือขอรับ อัญญประกาศคู่อึงหยุนหลีถอนหายใจทันทีรอยยิ้มหายไปจากใบหน้าและเขากลับกลายเป็นเคร่งขรึม น้องเจี้ยนเฉินหลังจากที่เจ้าปรากฏตัวเมืองเวกของเราก็สูญเสียความแข็งแกร่งไปมากตอนนี้ยังมีการบุกรุกของสัตว์อสูรที่กำลังจะมาถึงความกดดันก็ค่อนข้างมากกว่าเดิมหยุนหลีมองหน้าเขาอย่างขมขื่นสีหน้าเขาบ่งบอกถึงความวิตกกังวลอย่างมาก เจี้ยนเฉินยิ้มหลังจากฟังหยุนหลีท่านเจ้าเมืองรบกวนท่านช่วยตอบคำถามข้าทีว่าที่ผ่านมาเคยมีสัตว์อสูรระดับห้าปรากฏให้เห็นบ้างหรือไม่ อัญญประกาศคู่ใบหน้าของหยุนหลียิ่งจริงจังมากขึ้นเมื่อเขาคิดถึงคำถามของเจี้ยนเฉินเคยมีแต่ดูเหมือนจะปรากฏตัวให้เห็นทุกๆ สิบถึงยี่สิบ ปีและจากบันทึกที่ผ่านมาจากรากฐานของเมืองเวกมันก็ผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วนอกจากนี้ยังมีการบันทึกเหตุการณ์ ห้า เหตุการณ์ที่มีสัตว์อสูรระดับ ห้า ในแต่ละครั้งเมืองเวกของเรามีการสูญเสียครั้งใหญ่และต้องจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อฆ่าพวกมันในเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายเราได้ติดต่อกับเมืองจักรพรรดิพวกเขาส่งเซียนปฐพีมารับมือกับมันครั้งนั้นเมืองเวกจึงไม่ได้รับความเสียหายมากนัก โอ้หากเป็นเช่นนั้นโอกาสการโจมตีของสัตว์อสูรระดับห้าจึงไม่ถือว่าสูงมาก เจี้ยนเฉินพึมพำด้วยรอยยิ้มอย่างมั่นใจ ท่านเจ้าเมืองหยุนหลีไม่จำเป็นต้องกังวล ข้าเจี้ยนเฉินจะใช้กำลังทั้งหมดของข้าเพื่อปกป้องเมืองเวกจากอันตรายของสัตว์อสูร ตราบใดที่ไม่มีสัตว์อสูรระดับห้ามันก็จะไม่มีปัญหาใดๆแม้ว่าเราจะสูญเสียเทียนซ่งหลีและเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษอีกสามคนข้าคนนี้ก็สามารถจัดการได้อย่างไม่น้อยหน้าคนอื่น ฮ่าฮ่าหากเจ้าพูดเช่นนั้นน้องเจี้ยนเฉินข้าก็สบายใจขึ้นมากข้าเชื่อว่าน้องเจี้ยนเฉินเป็นคนพูดจริงทำจริงคิ้วที่ขมวดแน่นของหยุนหลีค่อยๆคลายในขณะที่เขาฟังเจี้ยนเฉินแม้ว่าเขาจะไม่เคยเห็นความแข็งแกร่งของเจี้ยนเฉินมาก่อนแต่เขาก็มั่นใจเพราะเจี้ยนเฉินสามารถทำลายตระกูลโจและตระกูลเทียนซ่งได้ตามลำพัง นายท่านมีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นอัญญประกาศคู่ทันใดนั้นเสียงร้องของคนที่ตื่นตระหนกก็ดังมาจากนอกห้องหลังจากนั้นไม่นานประตูที่ปิดก็ถูกกระชากออกทหารที่มีสภาพอาบเลือดรีบวิ่งเข้ามา นายท่านมีบางอย่างที่น่ากลัวเกิดขึ้นกองทหารที่เราส่งไปยังป่าสัตว์อสูรในภารกิจสอดแนมปะทะกับสัตว์อสูรระดับห้า สัตว์อสูรระดับห้าฆ่าทุกคนตายเรียบมีข้ารอดชีวิตมาคนเดียว ทหารตะโกนพลางหายใจหอบขณะที่เขาพยายามถ่ายทอดคำพูดของเขาอย่างต่อเนื่อง ตอนที่สองร้อยสามสิบเอ็ดเลงอะไรนะสัตว์อสูรระดับห้าข่าวใหม่นั้นทำให้ทั้งห้องเงียบโดยทันทีทันใดนั้นใบหน้าของหยุนหลีก็ซีดเซียวขณะที่เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้ด้วยการขยับเพียงครั้งเดียวเขาก็มาถึงตัวของทหารรับจ้างที่มาบอกข่าวและกำเสื้อของเขาทั้งสองมือและพูดอย่างไม่เชื่อว่าเจ้าพูดว่าอะไรเจ้าเห็นสัตว์อสูรระดับห้าจริงๆหรือ คำพูดของหยุนหลีแทบจะกลายเป็นตะโกนชัดใช่แล้วใต้เท้าเราเจอสัตว์อสูรระดับห้าในเทือกเขาสัตว์อสูรเสียงของทหารรับจ้างเริ่มสั่นสะท้านใบหน้าของเขาซีดเผือด แม้แต่ใบหน้าของเจี้ยนเฉินก็กลายมามืดครึ้มเมื่อเขาได้ยินคำว่าสัตว์อสูรระดับห้าสัตว์อสูรระดับห้าเทียบได้กับเซียนปฐพีในด้านพลังกำลังแต่พวกมันมีความเหนือกว่าโดยธรรมชาติของมันและสามารถต่อสู้กับคนเหล่านั้นได้สบายๆหากไม่มีใครนอที่มีทักษะต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากพอพวกเขาก็ไม่อาจจะเป็นคู่ต่อสู้ให้กับสัตว์อสูรระดับห้าได้อย่างแน่นอนนอกจากนี้เมืองเวกยังไม่ได้เป็นเมืองที่มีเซียนปฐพีมาแวะบ่อยๆกับสัตว์อสูรระดับห้านั้นก็เกือบจะเป็นตัวตนที่ไร้คู่ปรับโดยสิ้นเชิง สัตว์อสูรระดับห้าเป็นเหมือนกับเซียนปฐพีมันก็เหมือนกับสัตว์อสูรระดับสี่ที่เทียบเท่ากับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษมันมีการแบ่งแยกที่ชัดเจนราวกับโลกและสวรรค์หากจะเปรียบว่าความแข็งแกร่งของเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษกับเซียนปฐพีมันก็เปรียบเสมือนเซียนระดับสูงขั้นสุดยอดที่กำลังมองไปยังเซียนขั้นต้นที่เพิ่งจะควบรวมอาวุธเซียนได้มันจะต้องเป็นความพ่ายแพ้อย่างแน่นอนสำหรับเซียนระดับล่างๆแอและมันก็เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะชนะ แม้ว่าเจี้ยนเฉินจะเคยฆ่าสัตว์อสูรระดับห้าทั้งสองในเทือกเขาสัตว์อสูรแต่สัตว์อสูรเหล่านั้นต่างก็อยู่ในสภาวะที่บาดเจ็บอย่างร้ายแรงชีวิตของพวกมันต่างแขวนอยู่บนเส้นด้ายแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังต้องจ่ายออกไปมากมายเพื่อที่จะฆ่าพวกมันทั้งสอง เจี้ยนเฉินไม่สงสัยเลยว่าสัตว์อสูรระดับห้าในสภาพสมบูรณ์นั้นต้องแข็งแกร่งกว่าเซียนปฐพีที่เคยไล่ตามเขาจากเมืองฟินิกซ์เสียอีก อย่างไรก็ตามการปรากฏตัวของสัตว์อสูรระดับห้านั้นทำให้เขารู้สึกกดดันอย่างมาก นั่นก็เพราะว่าเขามีจิตกระบี่วิญญาณสีม่วงฟ้า คอยช่วยเหลือและเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเขาหลายต่อหลายครั้ง เขามั่นใจว่าพลังของเขาเพียงพอที่จะจัดการสัตว์อสูรระดับห้าขั้นสุดยอดได้ตราบใดที่เขาไม่พบสัตว์หายากอย่างอสรพิษทองริ้วเงิน โอ้ไม่ตอนนี้สิ่งต่างๆกำลังแย่ลงเรื่อยๆเมื่อได้เห็นสัตว์อสูรระดับห้าหยุนหลีพูดด้วยใบหน้าที่แข็งกระด้วง คิ้วของเขาขมวดเข้าหากันก่อนที่จะพึมพำว่าไม่ว่าสิ่งนี้จะจริงหรือไม่เมืองเวกของเรานั้นก็อ่อนแอเกินกอว่าที่จะป้องกันการโจมตีของสัตว์อสูรระดับห้าข้าต้องขอความช่วยเหลือจากอาณาจักรทันทีไม่อย่างนั้นเมืองเวกจะต้องได้รับความเสียหายอย่างมาก ถึงตอนนี้ไม่มีความลังเลใดๆจากหยุนหลีขณะที่เขาเดินออกไปข้างนอกทันทีโดยไม่หันกลับมามองเจี้ยนเฉินสัตว์อสูรระดับห้าเป็นศัตรูที่ร้ายกาจและมีอันตรายถึงชีวิตต่อทุกคนในเมืองเวกแน่นอนแอลมันไม่อาจรอได้ดังนั้นสำหรับเรื่องนี้สิ่งแรกที่ต้องได้รับการแก้ไขนั้นก็คือต้องมีผู้เชี่ยวชาญระดับสูงบางคนเข้าจัดการกับสัตว์อสูรระดับห้าทันที เจ้าเมืองหยุนหลีออกจากห้องไปและเข้าไปในห้องเขียนหนังสือจากนั้นก็เริ่มจับพู่กันและเขียนอักษรลงบนกระดาษทันทีหลังจากที่เขาทำเสร็จแล้วเขาก็ม้วนกระดาษก่อนที่จะเก็บไว้ในกระบอกและตามด้วยการมัดด้วยเชือก ให้นกส่งสารที่เร็วที่สุดนำสิ่งนี้ไปให้เมืองจักรพรรดิโดยเร็ว ครับใต้เท้าทหารคนหนึ่งเข้ามาทันทีและรีบนำสารออกไปจากห้อง นี่เป็นคำสั่งจากนี้เป็นต้นไปการปรากฏตัวของสัตว์อสูรระดับห้าจะถูกเก็บเป็นความลับจากทุกคนและในขณะเดียวกันก็อย่าออกไปไหนเพียงลำพังและบอกให้ผู้นำของเหล่าสมาคมทหารรับจ้างสาขาเมืองเวกมาที่นี่สุดท้ายให้จับดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเทือกเขาสัตว์อสูรหยุนหลีได้ออกคำสั่งให้กับทหารยามของเขาก่อนที่เขาจะก้าวออกไป จุดๆข่าวการปรากฏตัวของสัตว์อสูรระดับห้าทำให้ทุกคนที่ได้ยินต่างตกใจจากรายงานในตอนแรกแต่หยุนหลีไม่ได้ตั้งใจที่จะประกาศสิ่งเหล่านี้ต่อสาธารณชนเขากลัวว่ามันจะมีผู้คนมากมายที่กลัวสัตว์อสูรตัดสินใจที่จะออกจากเมืองเวกเพื่อรักษาชีวิตตัวเองหากสิ่งนี้เกิดขึ้นการป้องกันของเมืองเวกจะไม่มีความแข็งแกร่งมากพอที่ต่อกรกับเหล่าสัตว์อสูรที่แห่เข้ามา ตอนนี้หยุนหลีมีเพียงความหวังเดียวเขาหวังเพียงแค่ว่ามีผู้เชี่ยวชาญไม่กี่คนที่จะมาช่วยเหลือจากสัตว์อสูรระดับห้านี้หากมันเป็นไปตามนี้พวกเขาก็จะสามารถป้องกันสัตว์อสูรระดับห้าและพวกเขาก็สามารถหลีกเลี่ยงการสูญเสียและหายนะต่างๆได้ เจี้ยนเฉินออกจากจวนเจ้าเมืองด้วยตนเองแม้ว่าสัตว์อสูรระดับห้าจะมีแรงกดดันมากมายแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเขามากนักในความเป็นจริงเขาต้องการที่จะแอบรอให้คนมาในเมื่อปราณกระบี่ม่วงฟ้าสามารถทำลายการป้องกันสัตว์อสูรสงครามที่ขึ้นชื่อว่ามีการป้องกันเทียบเท่ากับเซียนปฐพีนั้นได้ราวกับเต้าหู้มันสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าปราณกระบี่สีม่วงฟ้านี้ทรงพลังมากแค่ไหนถ้ามันมีความสามารถอย่างนั้นกับสัตว์อสูรสงครามแล้วมันจะมีผลลัพธ์แบบใดกับสัตว์อสูรระดับห้า ตามเส้นทางที่อยู่ในความทรงจำของเขาเขาได้กลับไปยังตระกูลโคเขารีบเข้าไปในร้านของโคเออร์ที่จัดสรรที่พักให้กับทหารรับจ้างอัคนีชั่วคราว ตระกูลโคเป็นตระกูลเก่าแก่มากว่าสามสิบปีและมีข้อมูลที่เก็บรวบรวมจากคนอื่นๆที่ตระกูลโจก็ไม่อาจเทียบได้ดังนั้นจึงไม่ได้มีทหารอารักขาเพียงแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นภายใต้การสอดส่องของตระกูลโคทหารอารักขากลุ่มหนึ่งจะทำหน้าที่ลาดตระเวนรอบๆลานกว้างของกลุ่มทหารรับจ้างอัคนี นี่คือลานปกติที่มีสามด้านติดกับที่พักและด้านสุดท้ายเป็นประตูหน้าตรงกลางมีลานหญ้าขนาดใหญ่ที่มีทหารรับจ้างอัคนีเพียงไม่กี่โหลที่กำลังนั่งกันเป็นกลุ่มเล็กๆและพูดคุยกัน ในเวลานั้นขณะที่เจี้ยนเฉินเข้ามาทุกคนที่อยู่ใกล้เคียงต่างก็เงียบและยืนขึ้นทักทายเขาว่าหัวหน้า เขาจ้องมองไปรอบๆตัวเขาอย่างเย็นชาและพูดว่าเซตเต้าคังชาคัสโมเทียนและฉิงเฟิงทั้งห้าคนนี้กลับมาแล้วหรือยัง หัวหน้าทั้งห้ายังไม่ได้กลับมาเลยข้าคิดว่าเขากำลังติดต่อกับกลุ่มทหารรับจ้างของตัวเองทหารรับจ้างที่อายุประมาณสามสิบปีกล่าวออกมา ทันใดนั้นก็มีเสียงดังออกมาจากด้านหลังของเขาคนรับใช้ของตระกูลโคก็วิ่งเข้ามาหาเจี้ยนเฉินดวงตาของเขามีท่าทีประหม่าขณะที่เดินเข้ามาใกล้เขาก่อนที่เขาจะหยุดอยู่หน้าเจี้ยนเฉินนายท่านกลุ่มทหารรับจ้างมังกรทองและทหารรับจ้างชา ก่อนที่เขาจะพูดจบโคเออร์ก็โบกมือข้ารู้เจ้าไปได้ ขอรับนายท่านเจี้ยนเฉินยิ้มให้กับคนรับใช้ก่อนที่จะหันไปหาโคเออร์ทุกคนเข้าประจำที่โคเออามากับข้ามาดูกันว่าหัวหน้าทหารทั้งห้าจะทำอะไรให้ข้าประหลาดใจหรือไม่ ตอนที่สองร้อยสามสิบสองไม่พอใจเช่นนั้นก็ท้าทายข้าสิเจี้ยนเฉินและโคเออร์เดินไปที่ประตูด้านหน้าลานกว้างซึ่งทั้งคู่ได้เห็นหัวหน้าทหารรับจ้างทั้งห้ายืนอยู่พร้อมกับกลุ่มทหารขนาดใหญ่ด้านหลังของเขาที่ประตูไม่มีทหารยามคนไหนยิ้มอย่างมีความสุขสักคนขณะที่จ้องมองพวกเขา ในขณะที่เจี้ยนเฉินและโคเออร์เดินออกไปที่ประตูทุกคนที่ยืนอยู่ด้านหลังกลุ่มทหารรับจ้างของเซตก็เริ่มแผ่จิตสังหารนี่เป็นสิ่งที่ผู้คนที่ผ่านความเป็นความตายและอยู่ใกล้ชิดแม่น้ำเหลืองแห่งความตายเท่านั้นต่อหน้ากลุ่มทหารที่แผ่จิตสังหารไว้มีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปใกล้ได้ หัวหน้าหัวหน้าจุดเมื่อเห็นเจี้ยนเฉินเซตเต้าคังชาคัสโม่เทียนและฉินเฟิงเข้ามาล้อมตัวเขา หลังจากที่ทั้งห้าเรียกชื่อเจี้ยนเฉินผู้ชายหลายร้อยคนต่างก็จ้องมองมาที่เจี้ยนเฉินด้วยดวงตาที่เย็นชาทันทีพร้อมกับปล่อยความกระหายเลือดราวกับสัตว์ร้ายออกมาอย่างไรก็ตามหลังจากเห็นว่าตัวเจี้ยนเฉินนั้นดูอายุน้อยพวกเขาบางคนก็ไม่ได้ที่จะตกใจ ก่อนที่พวกเขาจะมาพร้อมกับหัวหน้าของพวกเขาบรรดาหัวหน้าไม่ได้บอกให้พวกเขาฟังถึงเรื่องนี้พวกเขารู้แค่ว่าพวกเขาต้องติดตามหัวหน้าของพวกเขาเพื่อเข้าร่วมกลุ่มทหารรับจ้างที่แข็งแกร่งและมีศักยภาพที่มากกว่าการเปลี่ยนกลุ่มทหารรับจ้างมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะยอมรับได้สำหรับพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงติดสอยห้อยตามหัวหน้าพวกเขาเพื่อมาดูกลุ่มนี้อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่คิดว่าหัวหน้าคนใหม่ของพวกเขาจะเด็กขนาดนี้ ทหารรับจ้างทั้งห้ากลุ่มคนที่อยู่ด้านหลังพวกเราเป็นพี่น้องที่ดีและเป็นระดับหัวกะทิซึ่งเต็มใจจะเข้าร่วมทหารรับจ้างอัคนีชาคัสชี้ไปที่กลุ่มคนข้างหลังเขาขณะที่เขาพูดกับเจี้ยนเฉิน พวกเรามีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนที่อยู่ตรงนี้กลุ่มทหารรับจ้างคิมหันมีสามสิบสองคนกลุ่มทหารรับจ้างมังกรทองมียี่สิบห้าคนกลุ่มทหารรับจ้างมือสังหารมียี่สิบแปดคนและกลุ่มทหารรับจ้างบูรพามีสิบเก้าคนโม่เทียนพูดเสียงดัง เจี้ยนเฉินมองไปที่บรรดาชายหนุ่มกว่าหนึ่งร้อยคนและยิ้มน้อยๆพลางพยักหน้าไม่เลวไม่เลวเลยงั้นก็เข้ามาพูดคุยกันด้านในดีกว่า หลังจากนั้นเซตและหัวหน้าอีกสี่คนก็เดินเข้าประตูของตระกูลโคกทหารยามเบิกตามองพวกเขาขณะที่เขาไปยังลานกว้าง ที่ลานกว้างมีคนกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนและจ้องมองไปที่เจี้ยนเฉินด้วยความคาดหวัง คนที่อยู่ด้านหน้าเขาจ้องมองมาที่เขาเขาตะโกนออกมาเสียงดังว่าพี่น้องทั้งหลายข้าไม่สนใจว่าพวกเจ้าจะเคยเป็นฝ่ายหรืออยู่ในทหารรับจ้างกลุ่มใดตอนนี้ข้าจะทำให้มันชัดเจนขึ้นพวกเจ้าในตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีซึ่งเป็นเสมือนครอบครัวเดียวกันเราต้องทำงานอย่างนั้นเพื่อให้กลุ่มทหารรับจ้างอัคนีได้ประโยชน์แต่ข้าเชื่อว่าพวกเจ้าทุกคนที่เข้ามาทำงานร่วมกันนี้จะทำให้กลุ่มของเราแข็งแกร่งและเติบโตยิ่งขึ้นต่อไปจนไปถึงจุดที่จะทำให้พวกเราเป็นกลุ่มทหารรับจ้างอันดับหนึ่งของทวีปเทียนหยวนนี่คือเป้าหมายของข้าเจี้ยนเฉิน หลังจากที่เจี้ยนเฉินพูดเสร็จฝูงชนก็เงียบสนิทไปครู่หนึ่งก่อนที่บางคนได้ทำลายความเงียบขึ้นมา แล้วใครจะได้เป็นหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างอัคนีคนในฝูงชนถามเจี้ยนเฉินยิ้มออกมาก่อนที่เขาจะตอบคำถามตั้งแต่วันนี้ไปข้าจะเป็นหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างอัคนี แล้วทำไมเจ้าถึงต้องเป็นหัวหน้าอีกคนที่ไม่พอใจร้องอุทานขึ้นถูกต้องเจ้ามีเหตุผลอะไรถึงได้เป็นหัวหน้าพวกเราเด็กน้อยที่หนวดยังไม่ขึ้นหากว่าเจ้าต้องการจะเป็นหัวหน้าพวกเรามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะทำ ถูกต้องเขาพูดถูกไม่นานเสียงของคนที่คัดค้านเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆผู้คนจำนวนมากเริ่มส่งเสียงไม่พอใจมาจากกลุ่มเซตเป็นส่วนใหญ่เมื่อได้ยินว่าเจี้ยนเฉินจะเป็นหัวหน้าของพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะได้ยินว่าหัวหน้าคนใหม่ของพวกเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งมากอย่างเหลือเชื่อแต่เมื่อเทียบกับอายุของเจี้ยนเฉินพวกเขาจะเชื่อสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไรในเมื่อดูอย่างไรเจี้ยนเฉินก็อายุแค่ยี่สิบปีเขาจะแข็งแกร่งสักเพียงไหนกัน เสียงที่คัดค้านต่างมาจากกลุ่มของเซตและคนจากทั้งสี่กลุ่มต่างก็เลือกที่จะยืนดูเงียบๆถ้าเจี้ยนเฉินไม่สามารถแก้ไขปัญหาเล็กๆเหล่านี้ได้แล้วเขาจะพากลุ่มทหารรับจ้างไปยังระดับโลกได้อย่างไร เจี้ยนเฉินยังคงยิ้มอยู่แม้ว่าจะไม่พอใจก็ตามเขาก็คาดไว้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นแน่นอนว่าด้วยความแข็งแกร่งของข้าที่มากกว่าพวกเจ้าในทวีปเทียนหยวนถือความแข็งแกร่งเป็นใหญ่ที่สุดหากพวกเจ้าไม่ยอมรับข้าในฐานะหัวหน้าพวกเขาก็ลองท้าทายข้าดูใครก็ตามที่สามารถหลบกระบี่ของข้าได้จะได้เป็นหัวหน้าและข้าจะกลายเป็นลูกน้องเอง แม้ว่าเจี้ยนเฉินจะใช้กระบี่ด้วยความเร็วปกติก็ยังสามารถเอาชนะเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษได้ในสามกระบวนท่าและทำให้พวกเขาต้องหยุดนิ่งในห้ากระบวนท่าถ้าเขาใช้พลังทั้งหมดแม้กระทั่งเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษก็ยังต้องตายด้านหน้าของเขาเป็นแค่คนที่อยู่ในขอบเขตเซียนระดับสูงพวกเขาไม่มีทางที่จะหลบหรือแม้กระทั่งป้องกันกระบี่ของเขาได้ เจ้านี่มันโอหังจริงๆให้ข้าทดสอบดูสิว่าเด็กหนุ่มอย่างเจ้าจะเก่งสักเท่าไรกันเชียวชายที่มีผิวสีเข้มกระโจนออกมาจากฝูงชนและควงอาวุธเซียนที่เพิ่งรวมตัวกันเป็นขวานขนาดใหญ่ออกมา เจ้าเริ่มได้เลยเจี้ยนเฉินคาดไว้แล้วพร้อมกับยิ้มให้กับชายผู้นั้นในวลาเดียวกันกระบี่วายุโปรยสีเงินก็ปรากฏอยู่ในมือของเขาแม้ว่าชายด้านหน้าจะเป็นเซียนระดับสูงขั้นสุดยอดและไม่เพียงพอที่จะให้เขาใช้กระบี่แต่เขาก็ตัดสินใจว่าเพื่อแสดงความเหนือชั้นกว่าของเขาเขาจะต้องใช้กระบี่วายุโปรย เมื่อเห็นกระบี่บางๆอยู่ในมือของเจี้ยนเฉินชายคนนั้นก็ไม่รู้ว่าถูกคุกคามใดๆเลยเขาหายใจเข้าลึกๆและเริ่มที่จะตะโกนออกมาก่อนที่จะพุ่งเข้าใส่เจี้ยนเฉินและฟันออกไป เจี้ยนเฉินไม่สนใจที่จะหลบหลีกหรือป้องกันเลยทันใดนั้นก่อนที่ขวานจะมาถึงเขาฉับพลันก็มีแสงสีเงินแวบเข้ามาในตาของชายคนนั้นก่อนที่ขวานจะเจาะทะลุอกของเจี้ยนเฉิน ชั่วอัญญประกาศคู่กลุ่มคนที่ดูอยู่ห่างๆต่างก็อ้าปากค้างด้วยความตกใจพวกเขาไม่คิดว่าคนที่โอหังอย่างเจี้ยนเฉินจะมีอะไรที่ดีกว่ากิ่งไม้แห้งๆที่ปลิวไปตามลมแอร์แล้วก็ตายไปง่ายๆทั้งอย่างนี้ อย่างไรก็ตามทหารยามซึ่งเข้าร่วมกับกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีซึ่งมาจากตระกูลเทียนซ่งไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆบนสีหน้าพวกเขารู้ถึงความแข็งแกร่งของเจี้ยนเฉินอย่างชัดเจนและไม่มีทางที่เขาจะตายด้วยการถูกฟันง่ายๆแบบนี้ได้ นั่นไงมันเป็นภาพติดตาจริงๆด้วย